เฮ้ย อะไรเนี่ย Join the group ไม่น่าเล่นอยู่
เฮ้ย
Friend Teleport
เฮ้ยหัวเขียวเฮ้ย
พี วี พี Battle นี่คืออะไร
พี่หัวเขียว
กด play เลยแล้วกัน
ได้
เอออ้าวอะไรกันเนี่ยทำไมเป็นงี้
เก็บไว้แอด
อะ
เฮ้ย
มาถึงก็อย่างนี้เลยเหรอ
ตรงอู้ถอดเสื้ออีกแล้ว
ถอดเสื้ออีกแล้ว <laughs> ถอดอีกแล้ว <laughs> ถอดเสื้อ เป็นประชาชนนะ
สดอีกแล้วนะ
เฮ้ย อะไรกัน ตีได้ไหมเนี่ยตีได้ไหม
เขาสดกันมา ทีมยาทำ
เอา
quest หรือเปล่า
อุ้ย
เย็ดโนโนเย็ดเย็ด
กินกุคืออะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย ทำไมแบบนี้มันคุ้นๆว่าเหมือนเคยเล่น เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่างมัน
ไอหัวเกลื่อนเนี่ยว่าบีมหัวเขียว
อึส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 เอ้ย เฮ้ย ตัวละครพี่ทำไมมันถอดเสื้ออย่างเงี้ยวะตัวพี่วะ เฮ้ย
สดไง
ใครมาถอดเสื้อตัวละครพี่วะ มาสิครับ
แหกแล้ว
มา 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 โอ้โห โอ้โห สายหมัด เฮ้ย โอ้โห แรงไป B rank ฮีโร่นี่ระดับไหนวะเนี่ย
แอดผมใช้วินโดว์แอด แอด
B rank เอ้ยเก้าเอ๋อโอ้โห
คอมผมใช้วินโดว์
มันโหดเกินมันเนี่ย ไอ้เก้าเอ๋อเอ็งเท่เกินว่ะ
คาบุกิ
เดี๋ยวนะ เอ่อ พี่ต้องฆ่าห้าตัวใช่ไหมเนี่ย แล้วเราจะเอาพลังยังไง
มันเหมือนไอ้เนี่ย
เอาเอาพลังจากไหนเก้าเอ๋อมีอะไรน่าจะถามเก้าเอ๋อได้ป่ะพี่ว่านะ พี่ไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่ villain พี่เป็นประชาชนว่ะตอนนี้ ยังไม่ได้เข้าฝั่งฝ่ายนะ โอ้ย level up เป็นไง
เจอเต็ม เจอเต็ม
เอาตายเลยเหรอ <laughs> เหลือตัวเดียว โคตรโหดเลยว่ะ
อู้อะไร เซิร์ฟเต็ม อู้เข้ามาไหน
ถ้าถ้าเราเวลสามสิบแล้วเนี่ยมันจะปลด พี วี พี ไอ พี วี พี ชิลคือตอนนี้ไม่มีใครตีเราได้จนกว่าเราจะเวลสามสิบมันถึงจะตีเราได้ เอองี้ก็ดีนะ โอ้โหเสร็จ quest ว่ะ
เซิร์ฟเต็มเฉยแอด อู้
สุดยอด
เซิร์ฟเวอร์ full แหม่
อ๋อ เราภารกิจกัน โคตรเท่ เอ้ยไอวิธีการเล่นมันเท่ดีว่ะพี่ว่านะ เออมัน control ง่ายดีสมมติเอ่อสำหรับคนที่เล่นในคอมนะ เล่นมันเลย เอ้แต่ว่าพี่อยากได้พลังว่ะพี่ทำไงดีวะเก้าเก้าเออรู้วิธีเอาพลังป่ะ มันต้องมีวิธีเอาพลังนะพี่ว่า เอาพลังยังไงไปสุ่มพลังที่โรงพยาบาลอุ้ยไปโรงพยาบาลจัดไปแค่นี้
บีมออกที่เซิร์ฟเต็ม
ไม่ออกไม่ออก
แหละ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ไหนวะ
ออกดิบีมเซิร์ฟเต็มออกดิ
อู้บอกให้บีมออกแบบได้ครับนี้
ออก เล่นอยู่
โรงพยาบาลอยู่ไหนวะโรงพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวนำทางไปเก้าเออ นำทางไปโรงพยาบาลที่ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ต้องวิ่งไปโรงพยาบาลนะไกลเลยนะ ใช่โรงพยาบาลไหมเนี่ยพี่มาถูกที่ไหมเนี่ย
สีมหาโพธิ์
ถ้ามาไม่ถูกนี่จบเลยนะ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลสีน้ำตาล
เอาโรงพยาบาลสีน้ำตาลใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมพูดเล่นๆ
เอ้าแล้วพี่มาพี่มาจริง
เชื่อผมดิ <laughs> โอ้เชื่อผม
โอ้พี่เอ็งพูดเล่นเนี่ยพี่มาจริงนะ
เชื่อผมนะ <laughs>
โอ้พี่ไปเข้าหลังโรงพยาบาลนะใช่โรงพยาบาลไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
น่าจะใช่แหละเออจริงด้วย
เอาพูดเล่นก็ถูกด้วยนะ
ไปหาด็อกเตอร์เอ้ยนี่ไงด็อกเตอร์สุ่มพลัง จัดไปเฮ้ย
ด็อกเตอร์ เฮ้ย
จัดไป
กัปตันอเมริกานี่ว่ะ
เออสุ่มเลยขอขอสีเขียวแล้วกันเอาพลังสีเขียวได้ไหม
เออ epic พี่
อ้าวทำไมมันได้อ้าว
epic
มันได้สีฟ้ามาพลังอะไรซีโร่
โอ้โห ซีโร่
โอ้ขอพลังสีเขียวแต่ได้พลังสีฟ้าคืออะไรครับ
กลางโค้กก็แบบโค้กซีโร่
พลังขี้กากนะเนี่ยได้พลังขี้กากมาเนี่ย
เออเข้าไม่ได้ใครก็ได้ออกดิไอ้บีมออกดิ
ไม่ออกไม่ออก
ต้องเอาต้องเอาพลังไหนอะถึงจะโหดอะคือแบบได้พลังขี้กากมา เอาสีม่วงก็ได้ถ้างั้นอะสีม่วงขอสีม่วง
ปิกแอด อีพิกเกม
พี่เอาสีม่วงแล้วกัน โอ้โห ได้สีขาวไอ้เหี้ยเกินไป
เอาเอา โอ้
เอาพลังสีม่วงดิ เออนี่แหละ
ขาว
Dark Shadow จัดไปพลัง Dark Shadow
ดีดาร์คชาโด
นี่ดูดูดูพลังพี่ดู
ใช้ดิแอคใช้ดิใช้ดิใช้ใช้ดิแอค
สุดยอดมันต้องอย่างนี้
เย็ด
มันเป็นมันเป็นพลังอะไรวะไอ้มันคุ้นๆนะเหมือนว่าจะเป็นพลังของไอ้ไอ้ไอ้เงาอ่ะ เฮ้ยเท่อยู่พลังนี้ แม่จงออกมา Dark Shadow จ้าโอ้โหโคตรเท่ <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเท่ดีพี่ชอบนะพลังนี้
หาย
ชอบเลยถูกใจ โดนใจวัยรุ่น
เข้าไม่ได้
แต่ใช้พลังนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะ มา นี่นี่โอ้โหโอ้โหฟาดทีละสิบเว้ย มาดิครับมาดิครับ มามาดิครับตีแรงกว่าเดิม อืมตีแรงกว่าเดิมเยอะเลยก่อนหน้านี้ตีเบาๆนะปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ไอ้นี่มาวอลแวร์ทำไมวะเนี่ยใครวะเนี่ย ไปเล่นที่อื่นดิ
เอาผมเลย
อ๋อคนใน stream ไอสัตว์เอ้ยมาป่วนกันเฉยเลยว่ะ อึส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  เออ เออเออเออ
สุดยอด ตั้งโลแปดวิอือ
เราอัพอะไรให้มันตีแรงวะ
ตีแรงไง
เออมันมันน่าจะมีอัพให้ตีแรงขึ้นนะจริง ดักโอ้สแลม
มันเหมือน Blox Fruits อ่ะ
ทีหนึ่งสองสามสี่ห้า ต้องซื้อ skill เหรอเนี่ย
ไอ้เคยเล่นนี่เปล่า Blox Fruits อ่ะ
Mastery ดูยังไง mastery mastery เวลสี่อ๋อ ใช้ skill เหรอ
เฮ้ยเขาได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโหดเกินเชือด
เฮ้ย
เชือดเฉือนเลยเชือดเฉือนเลยเมื่อกี้เนี่ย มาแบบเชือดเฉือน โหดร้ายที่สุด เออฟิง อัพอัพอะไรถ้าถ้าเล่นถ้าได้อัตลักษณ์นี้เราอัพอะไรดีอะ ไอ้เก้าเออพี่อัพอะไรดีอัตลักษณ์นี้ ถ้าพี่จะอัพอะไรสักอย่างเนี่ยแม่งอัพอะไรดีวะ คือถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นพวก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมมติว่าอัพเป็น energy มันจะเพิ่มไหมหรือว่าต้องอัพเป็น strength speed energy นี่คือ พลังในการใช้ skill หรือเปล่า หรือว่า strength อัพอะไรดีวะจื้นเลยตอนเนี้ย fast mode
เอ้ย
จัดแม่งเลยอัพมั่วๆไป fast mode on ก็ไม่เห็นจะแรงขึ้นเลยอะไรวะ
พลัง
แรงขึ้นแค่นี้เดียวแรงขึ้นแค่หนึ่งแต้มเนี่ยนะ อัพผิดปะเนี่ย
อะไรไม่รู้เนี่ย
เหมือนอัพผิดเลยว่ะอัพ strength นี่มันตัวละครหลักตีหรือเปล่า อ๋อเพิ่มแค่หนึ่งแต้มแค่นี้เองเหรอ โอ้เพิ่มเบามากอัพไปตั้งเยอะเพิ่มแค่นี้อ่ะ เพิ่มเบามากเลย
อู้ ดูดีแอด
เพิ่มเบามากโอ้อัพจนหมดแต้มเพิ่มมาแค่นี้นึกว่าจะตีทีละสิบ
แล้ววิ่งเร็วอย่างนั้นนะอ๋อตี
ผิดหวังมากเลย
กว่า
เป็นเพราะอัตลักษณ์เรากากแล้ววะแต่สีม่วงเลยนะพี่ว่ามันน่าจะดีนะ
อุ้ย
ตอนนี้พี่ว่าเจ็ดแล้ว
สิบแอด สิบจุดสองอ่ะ
เปิดด้วยเฮ้ย ใครมาป่วนมะเนี่ย
เกิดมา
ชิบหายแล้วโดนคนใน stream ป่วนสัตว์เอ้ยไปเล่นที่อื่นก่อนไปเล่นที่อื่นก่อน
วิ่งเร็ว เวลอัพ แอดสนุกส
ตายซะ เฮ้ยโอ้ป่วนเกิน
สนุกอ่ะ
อย่างงี้ quest ไม่เสร็จนะอย่างงี้เนี่ย มัน พี วี พี กันไม่ได้แต่มันก็แย่งตีมอนได้ว่ะดูดิอู้มากันแกล้งกันนะ แบบไม่ให้เกิดอ่ะ
โอ้
อู้แบบได้นะไม่ให้เกิด อู้มาแย่งรัดอีก คลิปไม่ได้โอ้ดู เฮ้ยได้ไงกัน
ลาดลาดลาด
ต้องบอกว่ารู้แล้วนะว่าโหดไม่ต้องโชว์ก็ได้นะ รู้แล้วว่าเก่งรู้แล้วว่าเล่นมาก่อน เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
ผมผม
สุดยอด นี่เวลเท่านี้แล้วเราไป ไปตีตัวนี้ดีไหมวะเนี่ย เวลขึ้นแล้วนะ อันนี้ต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะตีได้ ฮะต้องเวลเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยมัน
อ๋อรู้สึกมันต้องเวลสิบก่อนหรือเปล่า
ไหนวะ ไม่รู้แอด
อ๋อโอเค รู้สึกมันต้องเวลสิบก่อนถึงจะไปได้ตอนนี้เวลน้อยอยู่ก็ต้องต้องตีพวกนี้ไปก่อน แบบได้นะดู มามาโชว์พาวนะให้สาวกรีดโอ้ผมอยากชอบเลย
เฮ้ยเลเวล
เออดูมาโชว์พาวให้สาวกรีดนะ
ยี่สิบ
โอ้อะไรกัน ไม่ค่อยชอบไอ้เกมที่แบบต้องฟาร์มแบบนี้แหละไอ้พวกที่เล่นก่อนมัน มันจะโหดกว่า เออ
มานอนนี่ไงวะ
พี่แม็กดึงที่คอร์ด
ดี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้อด
แม่ เออ เฮ้ยเฮ้ยภาพอะไรวะ
เออตีไม่ได้วะ เฮ้ย level up เลยเว้ยเวลแปดละ โนทัช
เออแปด
ดิสคอร์ดเดี๋ยวนะ ไหน ดึงไม่ได้ต้องอยู่ห้องยืนยันตัวตนครับถึงจะดึงได้ เออเอาดึงมาละ
สวัสดีครับพี่แม็ก
ว่าไงครับ
เออผมเพิ่งตื่น ตื่น
โอ้เพิ่งตื่นคำนี้ โอ้แม่งมีเด็กกระโปรงมาโชว์พาวว่ะสัตว์เอ้ยใครวะเนี่ยดูชื่อมันก่อน มันชื่ออะไรวะ
ปั๊บ
เจฟิวพี่
ปั๊บปั๊บ
นะโมโอเวอร์เก้าพัน นะโมโอเวอร์เก้าพันใครเป็นเพื่อนมันเนี่ยบอกมันหน่อยนะ โอ้เกินไป <laughs> มันสดเกินไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ภารกิจไม่เสร็จสักทีนะมามาแย่งกันใครต้องไปเล่นเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วมั้งเนี่ย ต้องเล่นคนเดียวแล้วอย่างเงี้ยสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี เล่นคนเดียวนะ ชิว
ไม่ได้
เติมเลยเติมเลย
ๆโอ้ชิวๆนะสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี เล่นคนเดียว
เติมเลยแอดเติมเลยเติมเลยเติมเลย
จะได้ไม่ต้องมีเด็กกระโปรงมาโชว์พาวให้ดูนะ
เติมเลยเติมเลยเติมเลย
อ่า
ว้าวไหนโรงพยาบาลแอดโรงพยาบาลอยู่ไหนวะ
วิ่งออกไปไกลอยู่นะ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้เชือดไม่โดนมาเฮ้ยเชือดเฉือน เวลสิบใช่ไหมถึงจะไปจากที่นี่ได้
โย
เริ่มตีแรงขึ้นนะไปมาเริ่มเออ
ผมวิว
เอเรียเอเรียละ
ไหนวะ
ไปอัพพลังโจมตี
ไหนว่าโรงพยาบงพยาบาล
อืม เออมา ไม่มีใครมาแย่งแล้วทีนี้โอเคแล้วสบายขึ้นแล้ว
เฮ้ย
โอ้แบบนี้เวลขึ้นรัวๆแบบนี้
อืมนะ เยอะแล้ว เยอะแล้ว
ไม่ต้องใช้พลังอะไรทั้งสิ้น
วิ่ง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 
เดี๋ยวนะ เฮ้ยจะได้พลังใหม่แล้วนี่หว่า เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าฟันได้ไกลมากเลยนะ ฟันถึงตัวข้างหลังด้วยจริงเหรอ ก็เกินไปแบบนั้นน่ะเดี๋ยวลองดู ถึงปะ ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ยเขียวเฮ้ยเฮ้ยแอดหมด วันวัน for R อะไรวันวัน for R
จริงเหรอได้ One for All เหรอเฮ้ยสุดยอดเอามาใช้ดิ
วัน for R แอด
โหดจริงงั้นน่ะ skill One for All
ใช่แล้ว
สุดยอดสุ่มทีเดียวได้เลยเหรอ โชคดีเกิน ของพี่ได้อะไรมาเงาได้เงามาแค่นี้ก็ดีแล้วพี่ว่า
ได้ยังไงวะ
แค่นี้ก็ดีแล้วนะดีที่สุดแล้ว เอ้ยไม่โดนด้วย เฮ้ย มันหลบได้ แลกกันไปทีหนึ่ง ฟวบ พัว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  เออเริ่มชินกับการใช้ skill แล้ววะ เริ่มละเริ่มชินละ เออ นึกว่าจุดเด็กใหม่จะไม่มีคนเล่นแล้วนะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าไอ้พวกเวลสูงมาเล่นโชว์ มาเล่นโชว์เด็กใหม่ว่าโหดแค่ไหน เออ
อะไรเนี่ย
โค้ดได้ spin เหรอมีโค้ดได้ spin ด้วยเฮ้ยบ้าน่ะ เอา spin ไปทำอะไร เอาไปสุ่มอัตลักษณ์ใช่ไหม
เอาไปสุ่มครับพี่ ใช่
อ๋อ skill นี่อะไรวะเนี่ยมันคือ skill อะไร slam เอ้ยสอง skill ตายเลยว่ะโหดเกิน เวลสิบแล้วน่าจะเล่นไอ้ตัวนี้ได้นะคิดว่านะ เออได้ปะ ใส่พวกที่มันโหดกว่าเดิม
โยโอ้
โอ้พี่ว่าพี่ลากมาทีเดียวก็น่าจะได้นี่หว่า อ๋อได้ด้วย น่าจะได้นะลากมาทีเดียว โอ้โห เชี่ย โอ้ไม่โดน จะหายแล้ว โอ้โหแม่งพุ่งตามได้ด้วยว่ะโหดเกิน โอ้โหเกือบแล้วเกือบตาย เอาทำไมได้แค่สองตัวเองวะ อืมไม่โดน แลกกันคนละบัตรโอ้สู้ยากอยู่นะ เออโอ้ยเวลสิบเอ็ดเลยว่ะ เอาละ สิบห้าแต้มอัพสติงอย่างเดียวตอนนี้อัพสติงรัวๆ
เออมึงโดดทำไม
ปุ๊บ เออ โหดจัด มีโค้ดให้เติมเหรอเดี๋ยวนะโค้ดอะไรอ่ะ
ได้สี่สิบกว่าอันอะ
คัดหนึ่งสองเค แป๊บหนึ่งนะ โค้ด กดเติมโค้ดตรงไหนอ่ะ เติมโค้ดเติมโค้ด อ๋อนี่เหรอใส่โค้ด ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเติมไปแล้ว อ้าว
มันต้องมันต้องไปสุ่มที่ไหนสักที่อะพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลสุ่มอัตลักษณ์
ไปโรงพยาบาล
ได้โค้ดอะไรมาวะเนี่ย ไม่รู้นะได้โค้ดอะไรมาไม่รู้
ได้ ได้เกือบสี่สิบสปินอะพี่แม็ก
ตอนนี้เหรอ
ใช่ถ้าใส่ถูกโค้ดอะ
โอ้แล้วจะไปสุ่มสุ่มอัตลักษณ์ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ มันจะดีเหรอไปสุ่มอัตลักษณ์ใหม่คืออัตลักษณ์ที่พี่ใช้พี่พี่ว่ามันก็โอเคนะ
ก็เก็บไว้ไงพี่เก็บไว้สุ่มสักร้อยรอบทีเดียว
เก็บไว้ได้เหรอ
ไม่รู้อะได้แหละ
เก็บอัตลักษณ์ไว้ได้เหรอ
ไม่หมายถึงเก็บสปินไว้สุ่มไงพี่
อ๋อโอ้มันจะดีเหรอ อุ๊ย เอออย่างโหด ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย โหดจัด อุ้ยไม่ถึง <laughs> ผมนึกว่ามันเบี่ยงไกล
คอม
สแลม ตุ่ม โอ้โหเรียบร้อย เวลสิบสอง อัพแต่พลังอย่างเดียวเลยตอนนี้ mastery ยี่สิบ แล้วถ้าเราซื้อเอ่อ skill มาแหละ mastery มันหายไหม มันจะเริ่ม mastery ใหม่ไหม
ไม่พี่
ไอ้พวก mastery ที่เราฝึกมาอะไรเงี้ยมันมันจะเพิ่มใหม่มันจะเริ่มใหม่ไหม
ไม่เริ่ม ไม่เริ่มพี่ไม่เริ่ม ก็เลเวลเท่าเดิม
อ๋อมันก็เหมือนเดิมเหรอแต่ว่าได้อัตลักษณ์ใหม่
ใช่
ก็ดีดิแบบนี้ อย่างนี้เราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ดิ สบายแล้ว
ใช่
เอา เอาอัตลักษณ์สีเขียวสักอันนึงมาใช้ดีกว่าจริงๆ สี่สิบอันเนี่ยมันจะมีมันจะมีสีเขียวหลุดมาอันนึงใช่ไหม ต้องร้อยอันนี่หว่าร้อยอันจะหลุดมาอันนึง มาแล้วอย่างนี้มันจะได้สี ไม่เนี่ย ถ้าทางว่าสีเขียวจะออกยากนะเนี่ยพี่ว่า
ยากดีพี่ ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
ใช้ยังไงวะ
เมื่อกี้ได้อัตลักษณ์ระเบิดสีม่วงมา สีเขียวดี legendary อ่ะ เอาอะไรมาให้เนี่ย เอ้าเมื่อกี้สีเขียวแล้วไง อะไรกัน อะไรวะเนี่ยฟินิก เอ้า ไหนเองบอกไม่เริ่มใหม่อัตลักษณ์เริ่มใหม่เนี่ย อ้าว
ไม่ก็ถ้าพี่กลับไปใช้อันถ้าพี่กลับไปใช้อันเดิมมันก็เวลเท่าเดิมไงแต่ถ้าเปลี่ยนอันมันก็เวลหนึ่งใหม่ไงถ้ายังไม่เคยรีถ้ายังไม่เคยอัพอะ
อย่างกัง ต้องเริ่มฝึกใหม่โอ้แบบสดนะเล่นเส้นกันแล้วแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยไฟไหม้ด้วยว่ะ ฟินิก อัตลักษณ์ฟินิก เฮ้ย อัตลักษณ์นี้ดีอยู่นะโหลดเร็วดี เฮ้ยมันโหลดเร็วดีว่ะสุดยอดเลย
ผมก็ได้เหมือนแอดอะ
เออไอฟินิกเนี่ยโหลดเร็วดี ยิงได้เรื่อยๆอ่ะ ติดไฟด้วย สุดยอดเลย มาตีกับพวกตัวเก่งๆได้เลย
เวอร์สิบห้ เอาเอา
เออเฮ้ยโหดนะ แต่ไม่เอาดีกว่า อัตลักษณ์ฟีนิกซ์เอ้ยก็ดีนะดีเลยพี่บอกเลยดีแต่ว่าอยากได้สีเขียวอ่ะมันมันสุ่มได้ไหมเนี่ยสี่สิบอัน กลัวไม่ถึงไงกลัวไม่พอดิ
วันโฟออผมหา
ยังใช้วันฟอร์อยู่แล้วตอนเนี้ย
ไม่มันหา
ขอแค่เป็นสีเขียวก็พอแล้วอะไรก็ได้อะ สีเขียวก็พอ อะไรได้ Dark Shadow
นี่มันใช่วันวันวอผมป่ะเนี่ย
เออ Dark Shadow อยู่เหมือนเดิมจริงด้วย
ผมไม่รู้แล้วเนี่ย
อันที่เราเคยใช้มันจะอยู่เหมือนเดิม
ใช่พี่
เออ Dark Shadow มันสุ่มยากอะพี่ว่าคงจะไม่ได้แล้วแหละสุ่มยากเกินอะ ตอนเก่ากลับมาใช้อะดีละ
มันใช้อัน ใช้เหมือนเป็นเลย
ยากเกิน อันที่เป็นลูกกำปั้นนั่นคืออะไร
ไม่เกินแจ้ง
เข้าเหลี่ยมเลยนะ
วันโฟอ
ทำไมมันพลังมันเบามากเลยมันต้องอัพอะไรวะไม่ใช่อัพ energy เหรอ ถึงจะแรงอ่ะ
ไม่รู้
อืมเบาจัด ไปลอกมันมา ปัก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งแม่ขยับแม่งแม่ขยับเลย เอ้า ทำไมมันตายหมดเลยวะเนี่ย
แรงเกิน
เฮ้ยใช้ skill เดียวมันตายหมดเลยอ๋อมีคนตีให้นี่เองเมื่อกี้ เออไอ้เก้าเออโอ้เอ็งนี่ทำตัวมีประโยชน์นะเก้าเออนะ ได้ไงกัน
ก็ให้สักร้อยเอ็ม
โอ้ทำตัวมีประโยชน์มากเลยนะ มาช่วยตีแบบนี้นะ ไม่เหมือนพวกโชว์พาว พวกโชว์พาวนี่มาแย่ง แม่งเอ้ยอย่างกลางไงพวกโชว์พาว ก็ชอบ โอ้อยากได้นะ ทำตัวมีประโยชน์ ตายเลยเหรอ โอ้ตายเลยว่ะตายหมดเลย เดี๋ยวตัวเดียว ตายไหมเอ้ยเจ๋วเลยอย่างนี้ skill เดียวจบปิดจบ ของเองใช้อัตลักษณ์อะไรวะเก้าเหรอ มันอัตลักษณ์อะไรเนี่ย ที่เองใช้อยู่อะ อัต อัตลักษณ์อะไร ของ ของเอง เองใช้อัตลักษณ์อะไรเก้าเหรอ อ่าไม่ตอบอ่าแบบได้ อัตลักษณ์วิ่งเร็วเหรอ อัตลักษณ์ช่วยวิ่งเร็วแค่นี้ โอ้โหใช่เหรอ
แล้วได้วิ่งวิ่งไปทำ quest ไง
เออสุดยอดพี่ว่าพลังพี่มันก็ดีอยู่นะ พลังไอ้ชาโดว์เนี่ยมันก็โหดอยู่นะ แต่ไม่ชอบไอ้การแต่งตัวของพี่เลยเนี่ยทำไมตัวละครพี่มันถอดเสื้อวะ พี่งงมาก
ต้องเติมพี่ต้องเติมต้องเติม
โอ้โหดโคตร เออ สุดยอด สตรีไม่แจ้งเหรอ <laughs> สวัสดีซีนายครับผม เออเฮ้ยเข้าทางอ่ะคือแบบเนี้ยเล่นฟาร์มได้ยาวๆเลยนะพี่วานะ เอ็งว่าไหม สนุกอยู่นะ เอ้ยนี่ไงซิกาแลแก๊กเอ้ยซิกาแลแก๊กอู้ซิกาแลแก๊ก ได้พลังอะไรมา
ใครเนี่ยเอ้ย
ได้อัตลักษณ์อะไร ได้อัตลักษณ์อะไรซิกาแลแก๊กบอกมา อัตลักษณ์อะไรของเอง ระเบิดอู้ อัตลักษณ์ระเบิดเหรอ
อะไร
มันก็จะเท่เกินไปอ่ะอัตลักษณ์อุ้ยเฮ้ย
ยาอ่อนผมได้
ดูพลังอ่ะแต่ละพลังอ่ะป่าต้นไม้ล้มนะอู้เดือดได้นะ
อุ้ย
object object นี่เราทำลายหมดได้ได้หมดเลยเหรอ object พวกนี้ อุ้ยไม่ได้
แอดดูพลัง แอดดูพลังผมดีแอ
ไหน ตัวดิ
ดหันหลังมา
เอ้ยพลังอะไรมันคืออะไร
<laughs> ดูนะ
โอ้ใส่เสื้อฟิลล่านะ
<laughs>
มันคือพลังอะไร
ไม่รู้อะ มันเป็นบีอ่ะ
โอ้ทุบต้นไม้พัง
รู้อ่ะมันมันเขียนว่าตัวบีอ่ะ
ทุบอัตลักษณ์นี้ทุบพังหมดนะอัตลักษณ์นี้นะ
พอผมหาย
เอ็มมีวันฟอร์ด้วยเหรอ ดูพี่ทำลายต้นไม้ได้นะ ดูอุ้ยไม่พังวะ
หาย เดี๋ยวผมกดครั้งเดียว ก็ได้อ่ะ ผมไม่กดอีก
โอ้ยอัตลักษณ์ระเบิดเท่ดีนะ
จบเลย
โอ้อยากได้ One for All อ่ะโอ้ยอยากได้สีเขียวไปไปสุ่มอัตลักษณ์สีเขียวดีไหมมันจะได้ไหมมันคงยากอ่ะพี่ว่านะ
ว่าง แอดเอาสปินมา
พี่ไปเติมโค้ดเอาสปินมาได้มาสี่สิบสปิน
แอดเอาสปินมาจากไหนอ่ะผมหมดแล้ว
โอ้โหก็ยังสุ่มไม่ได้สีเขียวสักอันนะบอกเลยยากมากอืม
โอ้สุ่มครั้งเดียวได้แต่
จริงเหรอ
ผมไปหายไปเลย
โอเคเดี๋ยวพักไปก่อนแล้วกันสำหรับแมปนี้นะเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มต่อถ้าเกิดว่างอืม